เอาอีกแล้วนะครับ เอาอีกแล้วครับ
เหยื่อลงน้ำไม่ได้อะหนูอะ
ปลดอัตโนมัติ ปลด auto ครับปลด auto
โอ้โหโฉบ
ครับนี่ครับมากัดอยู่หน้าบ้านนี่ครับ
นอนฮะนอน
อู้
มีไหมแขกมาแบบไม่เป็นเลยแต่เฮ้าจะมามีไหม
มีอะ
แล้วเราเหนื่อยไหม
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
<laughs> ลูกค้าเคยมีลูกค้าพาไปแคสอินซี แต่ว่าปลาโอขึ้น
เออ
ลูกค้าบอกไม่มีเหยื่อไมโคร
เออ
ที่ไหนได้เปิดกล่องมาเหยื่อไมโครเป็น10อะ
อ๋อเขาไม่รู้
เขาไม่รู้ว่าเป็นไง ไม่เคยจิกไง
โอ้โหเถียงตัวนี้
โอ้ตัวนี้เถียงครับตัวนี้เถียง โอ้โหข้างหน้าก็เถียงครับข้างหน้าก็เถียง เสียงลั่นเลยครับโอ้โห
อะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลย
เฮ้ยไซส์ตัวนี้ไซส์จริง
โอ้โหนี่ครับ
โอ้โหฝ่ามือตัวนี้ใช้ได้เลย
ตัวนี้โตครับโต
จริงๆต้องเอาขอสับมาเนี่ยไซส์อะ
<laughs>
เล่นใหญ่เล่นใหญ่ สีขนระยองครับ
โอ้ต้องเกี่ยวครับวันนี้ต้องเกี่ยว
เอาหัวเรือต้องมีไซส์ครับโอ้ยหนูสั่นหนูสั่นหนูเจ้าเข้า
โอ้โห นี่ครับ นี่ครับบับบึบบับบึบบับครับโอ้โห
หนูเจ้าเข้า โอ้ย
นี่ใหญ่จัดครับ
หนูเจ้าเข้า
นี่ครับใหญ่จัดครับ
หนูเจ้าเข้า
โอ้โห นี่ครับ
ยอมตัวนี้ยอม
ยอมครับคันนี้คันตกน้ำ
เอา อันนั้นยอมเปล่าครับ
เฮ้ยพี่ยิบน้ำจืดมาเลย ยาวไปยาวไป ยาวไป
ระวังนะครับก้มหัวหน่อย
คันยาวไป
เกือบเดินลงเล่นน้ำแล้ว
เที่ยวเล่นเลยนะคันยาวไป มือจับมันไม่ถนัดเหมือนของตัวเองเลยว่ะ อุ้ยพี่ดู
นี่
พี่ดู
นี่อ่ะนี่ก็โดนเนี่ย
พี่ดูมันกัดดิดูไล่เดี๋ยวไงก็โดนอ่ะดูไล่
โอ้ โอ้
ตีอ่ะ
โดนคู่ครับโดนคู่ครับ
อุ้ยไงก็โดนอ่ะ
โอ้
โดนคู่ครับโดนคู่
โอ้
โหนั่นปิวเลย
เอ๊ เอ๊ถ่านบุหรี่ไฟฟ้าเราอยู่ไหนวะ เอ๊อยู่ไหนวะ นี่นี่หว่า ช่วงนี้งดเพลงไปก่อนครับ ไม่ต้องฟังแล้วเพลง ฟังไม่ทันปวดสมอง
อ่ะก้ม